อะ อะไรนะ อ๋อ background ใหม่เหรอ รถวิ่งด้วยเหรอ อะไรครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Q&A นะครับ เริ่ม ไม่พูดมากทำเพลง ไม่พูดมากไม่เริ่ม เปิดให้ถามเหรอ ใช่ครับผมเปิดให้ถาม พี่คิดว่าเกม Free Fire ขยะไหม เอาตอบดีๆหรือว่าตอบแบบ แต่แบบไม่ดีอะ ถ้าเอาดีๆก็แล้วแต่มุมมอง แต่ถ้าเอา ไม่ดีก็ พี่ปุ้นสูงเท่าไหร่ ผมสูง180เซนติเมตรครับ just จวด150กว่าทุกคนที่อยู่ในช่องปุ้น PUN g SER อายุเท่าไหร่คะ คะหรือขาวะ กูไม่เก่งภาษาไทย พิมพ์ให้มันถูกด้วย ไม่ กูไม่เก่งภาษาไทย เอาเป็นว่าก็ไอ้ไนท์กับไอ้มิกอายุประมาณ13ใช่13แหละ ส่วนไอโน่ก็ไม่รู้นะมันขึ้นป.4 มั้งปีเนี้ยไม่ก็ป.3 อ่ะ10ปีมั้งไม่ก็9แล้วก็สักอย่างไม่รู้เหมือนกัน พี่ปุ้นได้แรงบันดาลใจจากอะไรถึงทำช่อง YouTube อันนี้คือผมมองคอมเมนต์อยู่นะ พี่ปุ้นได้แรงบันดาลใจจากอะไรถึงทำ YouTube แรงบันดาลใจของผมเหรอ มีแค่สิ่งเดียวเท่านั้น สนองตัณหาตัวเองไงแรงมัน ปุ้นพี่ขอตังค์หน่อย What the fuck you fucking idiot fucking stupid you know what I mean fuck off right อะไรของกูเนี่ยไรไปดูที่หน้าเพจมั่งคือคำถามนี้ผมได้มาจากเอ้ยไม่ใช่คำถามนี้ผมโพสต์ลงในเพจแล้วก็กดแชร์เฟซส่วนตัวลงมา แชร์เฟซส่วนตัวลงมา ช่างแม่งแล้วกัน เข้าเพจกูสิ
อ่าฮ่าเหมือนกูจะเข้าไปเอาไม่ยังไม่เข้าในเพจ แบ็ค ขอเวลานอกสักครู่แล้วกัน
มาได้แล้วก่อนที่จะไปดูคำถามในเพจกันก็กูต้องใส่หมวกใช่กูใส่หมวกเวลาเนื่องจากกูหัวโล้นมาที่กูบอกอะถ้าถอดหมวกปุ๊บกูจะเออเลยมึงจำกูไม่ได้หรอพวกมึงอะมึงจำกูไม่ได้เหรอแกไม่มีสิทธิ์ มาไม่จำหน้าของฉันนะ เพิ่งกินน้ำเลย เป๊ปซี่ด้วยแฟนชื่อชมพู่ใช่ไหมครับ โอ้โรมิโอ โอ้โรมิโอ โอ้บ้า What the fuck you fucking idiot fucking stupid you know what I mean right right ครับพี่จะทำคลิปที่โรงเรียนอีกไหมครับไม่มีครับใหม่เฉยๆทำไมมันต้องเรียกกูว่าพี่กูไม่เข้าใจมึงอายุเท่ากูนะฮะไอซอง ซาซีซอมึงอายุเท่ากูนะเพื่อน มึงอายุเท่าไหร่เป็นพี่กูเหรอ ไม่เป็นน้องกูเหรอ ถามจริง ถามจริง ตอบด้วย ตอบกูด้วยสิ ก็ แล้วแต่โอกาสนะ บางทีก็อาจจะไปถ่ายคลิปที่โรงเรียนแต่ว่าคอนเทนต์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโรงเรียนสักเท่าไหร่หรอก ตามนั้นแหละ เหมือนผมจะเคยบอกใครสักคนเนี่ยแหละว่าผมจะทำคลิปรีวิวโรงเรียนแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีเนื่องจาก ศรีราชาเขาได้ทำไปแล้วใช่ไหมทำไมพี่ถึงทำ YouTube อ่านว่า YouTube แต่ว่ากูอ่านว่า YouTube ทำไม ไม่เข้าใจเลยครับว่าทำไมผมถึงทำ YouTube เหรอ กด Subscribe ถึง 1,000 Subscribe แล้วผมจะมาตอบกันนะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกออกมาแล้วกัน ตอนนี้ถึง 1,000 Subscribe ก็ช่วยกันกด Subscribe ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมเปลี่ยนปุ่มสีแดงให้กลายเป็นปุ่มสี แดงนะครับ เอ้ยขาวนะครับ กดกระดิ่งด้วย ถ้ายกเลิกเคอร์ฟิวจะออกไปไหนเป็นที่แรก จะไปโรงเรียนครับ เนื่องจากว่าไปโรงเรียนครับ ไปโรงเรียนเหรอ น่าจะไปโรงเรียน Q&A อยากเห็นพี่ อยากเห็นนายอากี้ นายอากี้หมายถึงว่านายอีกหรือเปล่า ก็ไอ้นายคงจะไม่ได้เห็นมันนะครับ เนื่องจากว่ามันไปที่ชอบที่ชอบแล้ว น่าจะอยู่ในใจเราเสมอนะ เราคือครอบครัว มันไปย้ายบ้านไปแถวแถววัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมด้วย มีขนมขายไหมครับ ผมขายครีมครับ ทำไมพี่ชอบทำ YouTube อะครับ ทำไมถามว่าชอบทำทำไมอะเหรอ กด Subscribe ถึง 1,000 Subscribe เราจะมาดูกันว่าผมทำไมถึงชอบทำ YouTube อะครับทำไมพี่กวนตีนจังที่คลิปอะ ถามว่าผมกวนตีนไหมเหรอ ผมไม่ได้กวนตีนครับทุกคน มันเป็นการแสดง แต่เอาจริงๆนะ ตอนที่ผมอยู่กล้องแรกๆอะ
หยุดหยุดคลิปก่อน เอาจริงๆคำพูดต่อไปนี้จะเป็นคำพูดที่มีความมึนงง ฉะนั้นแล้วฟังเพื่อความบันเทิงพอ กูตัดลงเพราะมันจะได้ครบ5 นาที
ที่ผมแบบถ่ายคลิปแรกๆก็มันมีความแบบเกรงเขินกล้องอยู่นิดนึง แต่ถ้าตั้งกล้องอยู่คนเดียวแบบถ่าย สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ โอ้สุดยอดไปเลยครับ ว้าว เนี่ยมันก็จะเป็น My Mate Nate แต่ว่ามีความเป็นเต้เซตไฟเออร์เข้าใจป่ะ ต่อไปนะครับคำถามหมดแล้วนี่ใช่ป่ะ หมดละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และเปลี่ยนปุ่มสีแดงให้กลายเป็นปุ่มสีแดงสีขาวกันด้วยนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกัน ไปละบ๊ายบายสำหรับวันนี้นะครับ ปิดคลิปไงดีอะผมคิดไม่ออกเหมือนกัน ปกติต้องตัดจบไปเลย แต่ว่า ชวนแบบพิวดีพาย ปิดกล้องแบบยูทูบเบอร์ อึ๊บ ธรรมดา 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 ธรรมดา